นะโมตั hm สสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาส <aja> <S z> ัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตา อัฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมส,สาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏฐีทาเลตุสะัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระ,ะมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธ,สาธุตัดตุโล นวะวโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมส,สาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจานาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมส,สาธุสาธุสาธุตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุส,ะพะสัพพโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมัง เตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะ อัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมส,สาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสะัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะังพระ,ะมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตางมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอม,อมสวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสะัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นวะวโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธ,สาธุตัดตุโลณนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอม สวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏฐีทาเลตุสะัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏฐีทาเลตุสะพะัพพโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระ,ะมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธ,สาธุตัดตุโล นวะวโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสะวาโหมโอมสะวาโหมโอม สวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏฐีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธ,สาธุตัดตุโลณนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอก,กะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมส,สาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสะัพพะโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะังพระ,ะมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตางมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอม สวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนวะวโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏฐีทาเลตุสัพพโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุนเนม,มะ ภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโลนวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะ เอกะฉัตถีทาเลตุสัพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหม โอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุตัตตุโลนะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสะพะัพพโสถีพระวันตะเม ชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมังเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวโอมสวาโหมโอมสวาโหมโอมสวาโหมสาธุสาธุสาธุาธตัตตุโล นะวะโมทะเวโชวตรีนิปัญจะสัตตะอัฏฐะเอกะฉัฏถีทาเลตุสัพพะโสถีพระวันตะเมชิตังมุนินทะวะรังพระละมุตตะมัง